และเพชรบุรียังเป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตและรวมไปถึงงานประจำจังหวัดด้วยค่ะ และสำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะ คือทุกคนเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมามากๆ มาออกกำลังกายกันค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีด้วย เพราะว่าที่นี่เนี่ยเริ่มต้นมาราธอนมีตั้งแต่ ห้า กิโล สิบ กิโล ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็ สี่สิบสอง กิโลเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกไลฟ์สไตล์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้โครงการรีวานะคะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาที่หาดเจ้าสำราญนั่นเอง ที่นี่นะคะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ มากๆเลยค่ะ และปีนี้นะคะ แอมพาทุกคนมาที่หาดเจ้าสำราญมาชมกิจกรรมเพชรบุรีมาราธอนปีที่ สาม ค่ะ ซึ่งโครงการรีวาเราเป็นสปอนเซอร์ที่นี่เป็นปีที่ สอง แล้วค่ะสำหรับบรรยากาศวันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ นอกจากเพชรบุรีเนี่ยจะมีทะเลที่สวยอาหารที่อร่อยแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมทางทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกี banana boat หรือจะเป็นกิจกรรมวิ่งมาราธอนอย่างที่นี่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแอมก็มาประมาณตีสี่เลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศคือดีมากจริงๆแล้วเหมือนจะมาเร็ว แต่จริงๆแล้วเรามาช้ามากนะคะตีสี่เพราะเขาเริ่มวิ่งกันตั้งแต่ตีสองเลยค่ะ หากใครสนใจแล้วก็เป็นสายรักสุขภาพเนี่ยยินดีต้อนรับสู่เพชรบุรีเลยค่ะ วันนี้นะคะแอมค่ะโครงการรีวานะคะ ขอฝากกิจกรรมดีๆนะคะ ที่หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีค่ะ กิจกรรมเพชรบุรีมาราธอนปีที่ สาม ค่ะ และปีหน้าเนี่ยก็จะมีอีกนะคะ และอย่าลืมติดตามค่ะ ดูว่าครั้งหน้าแอมจะพาไปทำกิจกรรมดีๆอะไรอีกค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และก็แอมทำผลงานดีๆ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ